ขอเจริญพรท่านผู้รับฟัง เสาร์ที่ห้าตุลาคมสองห้าหกสอง บัดนี้ ถึงเวลารายการสถานีวิทยุ จากสถานีวิทยุสวท เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า ที่ได้ถวายเวลาให้กับวัดดอยท่าเสา วันนี้เป็นชั่วโมงที่ห้าสิบสามของพระไตรปิฎก เล่มที่สิบห้า อรรถกถาอธิบายความ ผู้บรรยาย ได้ใช้อรรถกถาพระไตรปิฎกฉบับของมหามงกุฎ เล่มที่ยี่สิบห้า จะพยายามใช้เวลาในเล่มที่สิบห้านี้ ไม่ให้นาน เกินกว่าแปดสิบสองชั่วโมง ชั่วโมงนี้เป็นพระสูตร ข้อที่หกสองศูนย์ มีชื่อว่า ปรินิพพานสูตร ว่าด้วยพระพุทธเจ้าปรินิพพาน สมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทับอยู่ในสารวัน แห่งมรรคษัตริย์ทั้งหลาย อันเป็นทางไปสู่เมืองกุสินารา ระหว่างแห่งสารพุทธทั้งคู่ ในสมัยจะเสด็จปรินิพพาน ได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฟังดู ฟังให้ดีๆ บัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมเป็นธรรมดา จงยังจิตทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด นี้เป็นวาจาครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า แล้วก็ทรงเข้าปฐมฌาน ออกจากปฐมฌานแล้วทรงเข้าทุติยฌาน ออกจากทุติยฌานแล้วทรงเข้าตติยฌาน เข้าจตุตฌาน เข้าอากาสานัญจายตนะเข้าอากะเข้าอาจินจัญญายตนะ แล้วก็ เข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะ และทรงเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธ สมาบัติ แล้วก็ได้ทรงออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ เข้าปฐมฌานก่อน กำหนดถอยลงมาเข้า เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ได้ทรงออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานแล้ว ทรงเข้าปฐมฌานก่อน กำหนดให้ถอยลงมาเข้าอาจินจัญญายตนะฌาน พอออกจากอาจินจัญญายตนะฌานแล้ว ได้ทรงเข้าปฐมฌานอีก กำหนดถอยลงมาเข้าวิญญาณัญจายตนะ ถอยลงมาจนถึงจตุตฌานตติยฌาน ทุติยฌาน แล้วก็เข้าปฐมฌาน พอเข้าปฐมฌานแล้วได้ทรงออก ออกจากปฐมฌานอีก เจริญฌานสูงขึ้นไปเข้าสู่ทุติยฌาน สูงขึ้นไปเข้าตติยฌานสูงขึ้นไปเข้าจตุตฌาน พอออกจากจตุตฌานแล้วก็เสด็จ ปรินิพพานในขณะนั้น เมื่อเสด็จปรินิพพานแล้ว ท้าวสหัมบดีพรหม ได้กล่าวคาถานี้ พร้อมกับการปรินิพพานว่า สัตว์ ทุกผู้ทุกคนบ่ว่าผู้ใดทั้งนั้น จากทอดทิ้งร่างกายไว้ในโลก พระตถาคตผู้ศาสดา หาบุคคลเปรียบมิได้ในโลก ถึงซึ่งกำลังแห่งพยานขนาดนี้ ยังปรินิพพานแล้ว ต่อมาท้าวสกาเทวราช ได้กล่าวคาถาพร้อมกับการปรินิพพานว่า โอ้ยของมันบ่แน่ สังขารทั้งหลายมันไม่แน่มันไม่เที่ยงแท้ มีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วมันย่อมจะดับไป สังขารละมันเป็นเรื่องเกิดก่อ การเข้าไประงับสังขารเหล่านั้นเป็นความสุข พระอานนท์ได้กล่าวคาถานี้พร้อมกับการเป็นที่ปรินิพพานว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ประกอบด้วยอาการอันประเสริฐทั้งปวง ปรินิพพานแล้ว เป็นตายานคักเลย ได้เกิดมีความสยดสยองและขนชูชัน ไอ้ขนลุก ได้เกิดมีแล้วในการนั้น ท่านอนุรุทธะก็ได้กล่าวคาถานี้พร้อมกับการเป็นที่ปรินิพพานว่า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ไม่ได้มีแล้วแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้มีจิตตั้งมั่นคงที่ ทรงปรารภสันติภาพปรินิพพานแล้ว จบกันแล้วปรินิพพานสูตร แต่ว่าอรรถกถาปรินิพพานสูตรท่านได้กล่าวอธิบายไว้ว่า ป่าไม้สาระ อยู่ที่ฝั่งโน้น แห่งแม่น้ำชื่อว่าหิรัญยวดี เหมือนกับทางไปสู่ป่าถูปาราม ทางประตูราชมาตุวิหาร แต่ฝั่งแม่น้ำกัน ธรรมพะอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ป่าไม้สาระอยู่ในเมืองโกสินารา เหมือนกับถูปารามในอนุราธบุรี แถวต้นสาระ มุ่งตรงไปทางทิศปราจีนออกไปทางทิศอุดร เหมือนทางเข้าไปสู่พระนครโดยประตูด้านทิศทักษิณ ว่าไปตามตำราไม่เคยเห็นหรอก สารวโนทยานั้นท่านกล่าวว่าเป็นทางโค้ง การปรินิพพานได้ปรินิพพานในระหว่างแห่งต้นสาระ ที่ยืนต้น เกี่ยวกันและกัน ทางรากทางลำต้นทางข้าคบและทางใบ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงบรรทมเหนือไปแท่นปรินิพพาน ได้ทรงใส่พระโอวาททั้งหมด ที่ได้พระราชทานมาแล้ว สี่สิบห้าพรรษา ลงในอัปปมาทธรรมเพียงบทเดียว เบื้องหน้าแต่นี้ไป พระสังคีติกาจารย์จำนวนห้าร้อยรูป เพื่อจะแสดงถึงบริกรรมแห่งการปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้กล่าวว่า อะตะคู่ภควาปฐมัชฌานังดังนี้เป็นต้น เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงเข้า สัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ ในที่นั้นเทวดาและมนุษย์ เห็นความไม่เป็นไป แห่งลมอัสสาสัพสาสะ จึงได้ร้องขึ้นพร้อมกันด้วยเข้าใจว่า พระศาสดาปรินิพพานแล้ว ฝ่ายพระอานนท์จึงถามพระอนุรุทธะว่า เฮ้ย ท่านอนุรุทธ พระผู้มีพระภาคเจ้า ปรินิพพานแล้วหรือยัง ยังอาวุโสอานนท์ พระตถาคตยังไม่ปรินิพพาน แต่พระองค์ได้ทรงเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธ ฮู้ได้แนวใดว่าบ่นิพพาน มีคำถามว่าพระอนุรุทธะรู้ได้อย่างไร จึงตอบว่าเล่ากันว่า พระเถระเข้าสมาบัตินั้นๆพร้อมกับพระผู้มีพระภาคเจ้าทีเดียว ไปจนถึงการออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ก็ได้รู้ว่า บัดนี้ทรงเข้านิโรธสมาบัติ มันใจว่าการกระทำกาลกิริยาหรือการตายภายในนิโรธสมาบัติไม่มีแน่นอน ครั้นแล้วพระผู้มีพระเจ้าก็ทรงออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธ แล้วเข้าปฐมฌานกำหนดเอาเสียก่อน ฉะนั้นการปรินิพพานหรือการตายเนี่ย มีลำดับอยู่สองอย่างนั้นก็คือหนึ่ง เป็นลำดับแห่งญาณ ญาณหรือกุศลหรืออกุศล สอง ลำดับแห่งปัจจเวกขณะญาณ จะเป็นญาณหรือเป็นกุศลก็แล้วแต่ แต่การที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงออกจากจตุตถฌานฌานที่สี่นะ ยังลงสู่ภวังคจิตแล้วปรินิพพาน ในขณะนั้นเลยนะ่ะ อันนี้ชื่อว่า ลำดับแห่งฌาน หรือกุศล การที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ออกจากจตุ จตุตถฌานแล้ว กลับย้อนพิจารณา องค์ฌานซ้ำอีก จึงได้ยังลงสู่ภวังคจิต ด้วยนิยามจิตที่แน่นอนมั่นคงคักคักเลย แล้วปรินิพพานในขณะนั้นนั่นเองอันนี้ชื่อว่า ลำดับแห่งปัจจเวกขณญาณ ลำดับสองอย่างดังกล่าวมานี้ ส่วนพระผู้มีพระภาคเจ้า เข้าฌานแล้วออกจากฌาน ได้ย้อนกลับ พิจารณาองค์ฌาน จึงปรินิพพาน ด้วยอริยสัจคืออัพยากตะทุกข์อันเป็นภวังคจิต ความทุกข์ที่เป็นกลางๆอัพยากตะเนี่ย มันเป็นองค์ของภวังคจิต ธรรมดาว่าชนเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระอริยสาวก โดยที่สุดแม้กระทั่งมดดำมดแดงทั้งหมดเนี่ย ย่อมกระทำกาลกิริยาหรือตาย ตายด้วยอริยสัจคืออัพยากตจิตอันเป็นภวังคจิตคือกันหมด เตสังวูปสโมสุโค พระนิพพานจึงได้กล่าวถึง การเข้าไปสงบแห่งสังขารเหล่านั้นนั่นเองเป็นความสุข จบแล้วไปต่อกันที่พระสูตร พระมณสังยุตอรหันตวรรค ข้อที่หก สองหก มีชื่อว่าทนัญชานีสูตร ว่าด้วยผลของการฆ่าความโกรธ ขออ้างอิงเนื้อความนอกพระสูตร มีบุคคลผู้ที่ชื่อว่าภารทวาชะ อยู่ในเล่มที่สิบห้าอรรถกถาเล่มที่ยี่สิบห้าเนี่ย มีสิบสามคน คนที่หนึ่งคือเรื่องที่จะพูดเดี๋ยวนี้ มีชื่อว่าภารทวาชะ ผู้เป็นสามีของนางธนัญชานี สองอโกสะภารทวาชะ ข้อที่หกสามหนึ่ง สามสุรินทกะ ภารทวาชะ ข้อที่สามหกสามห้า โอ้ข้อไหนก็ช่างไปเถอะ เอวัมเมสุตังข้าพเจ้าได้ฟังมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ประทับอยู่ในพระวิหารเวรุวัน อันเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต ใกล้กับกรุงราชคฤห์ ก็โดยสมัยนั้นแล นางพราหมณี ผู้มีนามว่า ทนัญชานี ของพราหมณ์ภารทวาชะคนหนึ่ง เป็นผู้เลื่อมใสยิ่งในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คราวนั้นนางทนัญชานีเนี่ย กำลังจะนำพัดเข้าไปหา เข้าไปเพื่อพราหมณ์ภารทวาชะ ก้าวเท้าเนี่ยมันพลาด โอ้ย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 พุทโธธัมโมสังโฆ จึงได้เปล่งอุทานสิ้นสามครั้งว่า โอ้ยขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระอรหันต์ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น เมื่อนางกล่าวอย่างนี้แล้ว พราหมณ์ภารทวาชะได้กล่าวว่า เจ้านี่มัน ขี้คาซาดซัว บ่เคยพบบ่เคยเห็น กล่าวทำไม กล่าวแต่คุณของสมณะโลนอย่างนี้ ไม่ว่าที่ไหนๆนะ แน่หญิงถอย เจ้าน่ะมันเป็นคนบ่มีระดับ คอยดูนะบัดเนี่ย เราจะยกวาทะ ต่อศาสดาของเจ้านั้น เอาให้อยู่สั่งมั่งเลย เอาโลดถ้าแน่จริงเนี่ยเอาโลด ฉันยังไม่เคยเห็นบุคคลผู้ที่จะยกวาทะ ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกต่อถึงพรหมโลกพ้น ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เอาโลดเด้อเอาโลด เอาเถอะถ้าท่านไปแล้วนะ แม้ไปแล้วก็จักรู้ โอ้ยเท่าปึกกระลืนไง ได้เห็นอย่างดีๆระบาดเนี่ย โอ้ยฉุนแห้ง ทำปากเงียบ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  พราหมณ์ภารทวาชะทั้งโกรธทั้งขัดเคืองใจ เดินบนพุมพำพุมพำ ไปวัดเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่เพราะความที่ตนเองเป็นบัณฑิตจึงไม่แสดงอาการความโกรธได้สนทนาปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า โอ้ยเรือใจร้ายเว้ย คนบ่อยากมากก็เฮ็ดให้มานี่เฮ้ย จึงได้กล่าวคาถาว่า บุคคลฆ่าอะไรได้ย่อมนอนเป็นสุข ฆ่าอะไรได้ย่อมไม่เศร้าโศก พระองค์ ท่านชอบใจการฆ่าทำอะไรเป็นธรรมอันเอก โอ้ยถ้าแม่นว่าผู้ใดเขาฆ่า ฆ่าความโกรธได้ย่อมนอนเป็นสุข เมียนมันทิมโลด ฆ่ามันเลยความโกรธ เอาให้มันตายเงี้ยแก่ เขาย่อมจะไม่มีความเศร้าโศก พระอริยสาวกทั้งหลายย่อมสรรเสริญการฆ่าความโกรธ เอาให้มันตายอย่างเขียดดีว่า ความโกรธนะ มันมีรากฐานเป็นพิษ บ้ยสัญญามได้โมโหมาก ถ้าได้ด่าเลยมันแซ่บอีหลี ความโกรธมันมียอดหวาน เพราะว่าบุคคลฆ่าความโกรธนั้นได้แล้ว เอา ให้มันจิบแนวไปเลย ย่อมไม่มีความเศร้าโศก โอ้ย คักขนาดเลย โอ้ยคุ้มคุ้ม เฮ้ยมันต้องบวชมันถึงจะคุ้ม แม้ภาสิทธิ์ของพระสมณโคดมแจ่มแจ้งยิ่งนัก แล้วก็ได้ขอบรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่นานเท่าไรก็ได้บรรลุคุณวิเศษอันเป็นยอด คือพระอรหันต์ มาฟังอัตส่วนพระสูตรมันจบแล้ว อรรถกถาได้อธิบายความว่า สกุลทนัญชานีนะทนัญชานีนะ ได้ยินเสียงเขาเว่าเล่าขาน นางพรามณีผู้นี้ เป็นผู้มีตระกูลสูงลิ่วเลย ได้ยินเขาล่ำเขาลือกันว่า พวกพราหมณ์ส่วนอื่นเขาเกิดจากปากของผม พวกพราหมณ์เขามีลัทธิดังนี้ว่า สกุลทนัญชานีเคร่งครัดในกฎระเบียบประเพณี ทำลายกระหม่อมออกมาเลย โอ้ย เกิดคำถามขึ้นมาว่าเพราะเหตุไร นางพราหมณีจึงได้เปล่งวาจาอย่างนี้ แต่ว่าพราหมณ์ผู้เป็นสามีเป็นมิจฉาทิฏฐิ เมื่อนางกล่าวว่าพุทโธธัมโมสังโฆก็จะปิดหู เป็นคนหยาบกระด้างเหมือนกับตอไม้ตะเคียน พราหมณ์เมื่อจะให้ทานนะ จะให้ข้าวปายาตมีน้ำน้อยแก่พราหมณ์ห้าร้อย นางพราหมณีก็ได้ให้โภชนะอันมีรสเลิศต่างๆแก่หมู่มิสุมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเฮ็ดแข่งกัน ในวันที่พราหมณ์ให้ทานเนี่ย นางพราหมณีจะอังคาสเลี้ยงดู ด้วยมือของตนเอง เพราะความที่นางมีอุเบกขาปาริสุทธิฌาน ละความตระหนักไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร แต่ว่าในวันที่นางพราหมณีนะจะถวายทาน พ่อพราหมณ์มาดิ สิเกิดอาการร้อนรน พ่อปานกับกินน้ำแข็งหลอดเลย ไม่มีว่าวเองนะ จะหนีออกไปจากเรือนแต่เช้าตรู่ วันหนึ่งพราหมณ์ได้ปรึกษาว่า จะมีการเชิญพราหมณ์ห้าร้อยคน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ เขาจะมาบริโภคในเรือนของเรา แล้วมีหยังให้ช่วยเหลือว่ามาเลย เฮ้ยไม่มี ไม่มีเจ้าไม่ต้องมาช่วยคนอื่นๆเขาทำกันหมดแล้ว แต่ข้อที่เจ้ายืนก็ดี นั่งก็ดีจามก็อีก็ดีไอก็ดี พุทโธธัมโมสังโฆเนี่ย ชอบทำการนอบน้อมแก่สมณะโรน มืออื่นเด้อมืออื่น ขอให้อดเว้าจักมือหนึ่ง พราหมณ์ทั้งหลายได้ยินอย่างดังนั้นน่ะ สิพากันบ่พอใจ ท่านอย่าได้ทำให้เราเนี่ยแตกแยกจากพราหมณ์ทั้งหลายเลย โอ้ยมาแล้วแต่เจ้าดูกุย ท่านจะแตกจากพราหมณ์หรือจากเทวดาก็ดี ฉันไม่นอบน้อมไม่สามารถที่จะอดกั้นอยู่ได้ พราหมณ์จึงกล่าวว่า แน่แม่มหาจำเริญ บอกให้หุบปากหุบปาก เมื่อไม่สามารถจะปิดปากที่จะพึงปิดได้ ช่วงเวลาที่พราหมณ์ทั้งหลายบริโภค ว้าวแล้วมันกวนโมโห ไม่อาจที่จะห้ามได้ด้วยความรัก จึงได้คว้าพระขรรค์ที่วางไว้บนหัวที่นอน นี่แม่เจ้าโอ้ย วันพรุ่งนี้นะหากว่าเจ้าเนี่ย นมัสการสมณะโรน ไป สับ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  จะเอาพระขรรค์เล่มนี้นะสับเจ้าตั้งแต่พื้นเท้า จนถึง ปลายผมไป ทำให้เป็นกองเหมือนกับหน่อไม้เนี่ย ถ้าหากว่าเจ้ายังอยู่ในเรือนของเรา ไม่กระทำตามสิ่งที่เราปรารถนา ยังสิมาว้าวพุทโธธัมโมสังโฆ เจ้ามาขันเล่มนี้ละบันเจ้าเนี่ยฮะ ย่านบ่เจ้าย่านบ่ เว้ยหวดบ่ตื่นเลย นางเป็นอริยสาวิกาไม่มีความหวั่นไหวไม่สะทกสะท้านจึงกล่าวว่า ถ้าท่านจะตัดอวัยวะน้อยใหญ่ของเราก็ตามเราก็จะไม่เว้น ท่านไม่อาจที่จะห้ามเราจากพระชินเจ้า จะตัดหรือจะต้มก็ตามที เราชื่อว่าเป็นสาวกเป็นธิดาของพระพุทธเจ้า แม่เจ้าโว้ยแม่มหาจำเริญ เอาเอาอยากเฮ็ดหยังก็ตามใจ จึงได้โยนพระขันไปบนที่นอน วันรุ่งขึ้นนี้สร้างเรือนฉาบด้วยของเขียวประดับประดาด้วยดอกไม้ ของหอมเป็นต้นในที่นั้น จัดข้าวปายาตบอกการเวลาแก่พราหมณ์ห้าร้อยคน ส่วนนางพามณีก็จัดแจงอาบน้ำหอมแต่เช้าตรู่นุ่งผ้าไหม เอาผ้าสบายผ้าเฉวียงบ่า ประดับด้วยเครื่องประดับทุกอย่างถือทัพพีทองคำ ทำการอาฆาตเลี้ยงดูเอาใจใส่ดูแลพวกพราหมณ์ในโรงอาหาร แต่เมื่อได้นำอาหารไปให้แก่พราหมณ์ ผู้นั่งต่อท้ายในแถวเดียวกันกับพราหมณ์เหล่านั้น ได้เกิดการลื่นล้ม ที่กองไม้ที่เขาเก็บไว้ไม่เรียบร้อย ทุกขเวทนาได้เกิดขึ้นแก่นาง เพราะกระแทกในการลื่นล้ม แต่เพราะนางเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยสติจึงไม่ทิ้งถาดข้าวปายาต ค่อยๆวางลงกับพื้น ประคองอัญชลียกมือท่วมหัวพุทโธธัมโมสังโฆ ในท่ามกลางพราหมณ์ห้าร้อยคน แล้วน้อมอัญชลีไปทางพระวิหารเชตวัน จึงได้เปล่งอุทานนี้ เวลานั้นเป็นเวลาที่พราหมณ์บางพวกได้บริโภคเสร็จแล้วแต่บางพวกกำลังจะบริโภค พอได้ยินเสียงเหมือนกับถูกหลาวแทงเข้าไปในหูเสวยความทุกข์โทมนัส โอ้ยขี่ตัวไอ้กันกินเขาด้วยดิไหม พามขี่ตัวพามกระร่อนพามโซโลเซแหละโอ้ยหมดคำสีดาไป พางพากันด่าพาม พากันหลีกไปคนละทางคนละทิศคนละทาง โอ้ยมันอดใจเด้อมันอดใจ คอยคิดว่าเลยสิต้องจูเหตุการณ์จังสี เอาละสำหรับเนื้อความธรรมะวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วขอท่านผู้ฟังจง